ไปเจาะเลือดครับ บัดที่นี่ก็เลย มาหาแม่อยู่บ้านเขมร
บ้านขมิ้น
ครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า อัน แม่บ่มีธุระแล้วล่ะว่าซั่น แม่อยู่วัดว่าซั่นเอ้าโอ้วันลืมไปว่าเป็นวันพระ
โอ้วันนี้วันพระวันพระ
ครับวันพระก็เลยมาซื้อปลาอยู่แถวนี้ครับหน่อย
จ้ะ
ซื้อปลาปล่อยก็เลยหิวข้าว ถ้าได้อ้อมเมืองอุดรอยู่
ป้าสวัสดีไหนอ้อม
โอ้ย
สองหมื่นที่อ้อมบ่
ครับอ้อม ออกจากโรงพยาบาลเราก็ไปอยู่ดีอยู่ดีเราก็บ้านเขมรครับหน่อยบ้านเขมรเราก็มาสามพร้าว
จ้ะ
อืม
เผ็ดอยู่นะ
อืม เขาแข่งเรืออยู่หนองประจักษ์ข้างใน
แม่นอยู่จ้า
โอ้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  ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่แล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่
อืมอร่อยนะครับ อืมกินด้วยกันครับโอ้อัน เป็นอะไรถ่ายคลิปลงปะ
อืม
ถ่ายคลิปลง อ้าวคนสวย โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรลูกเป็นคุณครูหรือเป็นนางงามหืม หืม เปิดนะเปิดอายเพื่ออ่านนะ คนสลาดด้วยหัน
ของเก่งเก่ง
อ๋อบอก
อืม
สลาดด้วยหัน โตขึ้นหนูจะเป็นนางงามหรือจะเป็นคุณครู
นี่ค่ะ
เอาเอาแบบนี้อีกจานหนึ่งเนาะ
ขนมจีนก็มีบ่ จ้ามีค่ะ
เรากินให้ได้ไหม
ตัวละสามสิบค่ะ
แซ่บไหม
นะ
อยู่ในตลาด โอ้ยกระบอกเบิ่งแน่นอน เอ็นอีหลีอันนี้น้ำเล่าหัว จ้า
อืม
ไม่ใช่หนากันเนาะ จ้าบ่เป็นอย่างค่ะ เกิดในตลาด ค่ะ
เอาบักละ
เอาน้ำราวไหม
อืมน่าไหม
อะไรเรียกอะไร
หรือจะเอาหรือจะเอาใส่ในจาน
เดี๋ยวแม่ทอนตังก่อน
อืม
อ่ะ
นี่ยัง
นะ
เออเดี๋ยวแม่ทอนตังก่อน
เงินพี่นางสิริพรเนาะว่าอีกสามปีว่าทันติครับลาออกจากวงการแล้วติว่า
ต้องว่า ฟังฟังข่าวแล้วอยู่
ครับ
สิแมนว่าเราสิลาออก
เนาะ โอ้โถโถโถ เป็นหวานเล่าได้บัดที่นี่
แมนเราสิลาออกเราสิไปใส่
ก็สิครับ
เป็นตาดีดตาเนาะ
แซ่บแซ่บหลาย
เป็นไงคะน้ำปลา
ชอบอยู่จัง
ผู้สิมากผู้สิบ่มาก ได้อหย่างไม่เห็น มาซื้อยา โอ้อีกละโอ้ย ซื้อยาให้เพื่อนมันมา โอ้ ห่อนคักห่อนแน่โอ้ เมื่อไหร่หนูจะนอนหนูเลยยังออกมาอีกโอ้โหนะโอ้ยเก่งอยู่
อิ่มไหม
อืมอร่อย
อืม
อ่านเรื่องอะไร
อืม ต้มยำ อืม นั่นนะคนสวย <laughs> กินข้าวหรือยังกินข้าวสวยหรือยังครับ อืม คันอยู่ผู้เดียวมันเหงาตัวครับ
เงาจ้าเงา
เหงา
เงาอีหลี
ครับ
บ่เป็นแม่ค้าทางใดแม่ค้า
อีหยังคะ
ขายของอยู่นี่
จ้า ได้ปีแล้ว
โอ้ยบ่เห็นหน้าแม่ค้าจะเสียก็เสือ
ขนาดที่บ้านเดียวกันเนี่ยเนี่ย ยังไม่เห็นกันอยู่
เออบ่เห็นบ่เห็นเปิดร้านแต่หังบ่รู้ว่าคือ
เออบ่ฮู้จักว่าไผ
เออบ่จักว่า
แม่ค้าเจ้านี้ร้ายครับ
แม่นอีหลี
โอ้ติ
หลายอีหลี
โอ้ติ
กะเล่เป็นลี่ลี่
ก็เลยเป็นลี่ลี่อยู่
ลี่ลี่พอออกมาอยู่นาน บ้าน เลยลี่อยู่ในพุ่นน่ะ
ก็เลยลี่อยู่พุ่นละโอ้ติ
ถ้าลี่ได้ก็ลี่ น้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าผู้มักหวานกะ เพิ่มน้ำตาล
ครับ อืม
ดื้อบ่ดื้อจนหัวแตกคิ้วแตก
โอ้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  เพื่อนอะ
เราแจกหนัง
อืม
เราแจกนะแม่
จ้าปากแตกศอกแตกน้ำ
อื ม
ศอกแตก
ไม่เจ็บหรอกคนเก่งนะ
คุณไปนั่งตรงนั้นเนี่ย ไปตรงนี้ ไปอยู่มาตรงนี้มาตรงนี้
นางฟ้าตัวน้อย
แล้วเนี่ย นี่ไงโทรศัพท์
อืม ถ้าแขนศอกเท่งอ่ะแบะ
แม่นเมื่อนล่ม
โอ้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 
เมื่อในบ้านนี่บ่จ๊ะ
พออยู่โรงเรียนจ้ะ
โอ
โอ้้
ไปโรงเรียน
โอ้ยผมงามงาม
อืม
ไปโรงเรียนจ้ะ
เป็นไง
น่ารัก
พื้นนั่นโรงเรียนนั้นเป็นตะไคร่น้ำเป็น
อืม
อื
ตะไคร่
ม
อืม
นี่
น้ำฝน
แม่นจ้า
อืม
ครูภารโรงมันก็บ่ทำความสะอาดเนาะ
ครับ
ทำหลายคนก็เมื่อยคือว่า
คู่กับจังแม่นเพิ่นสิเบิ่งควายบ่ควายติเด็กน้อย
เอ้ย เด็กน้อยหลายหลายเพิ่นเบิ่งบ่ค่อยเด้
<laughs>
แล่นหยอกกันไปกันหน่อย
น้องไปกับ เพื่อนน่ะ
ออกมาออกมามันร้อนออกมาออกมา
เออ
ไม่เอา
เอออยู่ตรงนั้นแหละลูกไม่เป็นไรถ้างั้นน่ะเออ น่ารักจริงๆมักจังสั่น
มักมักเล่นจั่งซั้นล่ะในห้องอืม
เพิ่นมักจังสั่นด้วยครับ
มันจะออกแนวเห่าๆแบบผู้ชาย
เด็กน้อย โอ
ไม่ชอ้บเป็นผู้หญิงเท่าไหร่
โอ้
ลูกสาวกับซี่สาวหลานออกมายังเป็นเป็นสาวอีกอยู่
บ้าป้าดคือหมันนะครับ
จ้า
<laughs>
ว่าอยากได้ผู้ชายจากคนเนี่ยก็บ่ได้
อืม บ่ เอาไปแลกกับแม่ผมเนี่ยเป็นหยัง ซีไส้แม่ผม
ได้สิ
ครับ แต่ว่าใครอยู่หลานออกมาเป็นผู้หญิงเบิด
เออ มีซี่สาว
มีซีสาวยังเป็นสาวอีกอยู่
ออกมายังเป็นสาวอีกอยู่ว้ายมันืสิบ่มีจักคนบ่เหรอสนอก
อ ม <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปขอนำธาตุพนมเพิ่นได้อยู่ได้ครับ พระธาตุพนมนะครับศักดิ์สิทธิ์อยู่
มันมันเหมือนไว้ที่สิเอาแล้วล่ะ
เอ่อ
ก็ต้องเป็นช่วงลูกคุณล่ะ
ร้านนะเออร้านแบบเนี้ยนั่นลูกนะ
จ้า
ครับ
ต้องให้
ให้เข้าไปขอ
ลูกสาวไปขอเอา
ครับ